เด็กชายไร้บ้านตะโกน อย่ากิน เศรษฐีมหาเศรษฐีหยุดชะงักเมื่อรู้ความจริง สิ่งที่เขาพบไม่ใช่แค่เรื่องของอาหาร แต่เป็นความลับมืดที่อาจเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เรื่องราวนี้จะทำให้คุณต้องลุ้นจนวินาทีสุดท้าย พร้อมหรือยังที่จะพบกับความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้คนและแสงสี มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อเล็ก เขาไม่มีบ้านและใช้ชีวิตอยู่ตามถนน วันหนึ่งเล็กเดินผ่านร้านอาหารหรู กลิ่นอาหารหอมกรุ่นลอยมาแต่จมูก ทำให้ท้องของเขาร้องครวญคราง เล็กมองเข้าไปในร้าน เห็นชายสวมสูทราคาแพงกำลังนั่งทานอาหาร บนจานของเขามีอาหารหลายอย่าง แต่มีจานหนึ่งที่ทำให้เล็กสะดุ้ง เขาเห็นชายคนนั้นกำลังจะตักอาหารเข้าปาก เล็กไม่คิดมาก เขาวิ่งเข้าไปในร้านและตะโกนว่า อย่ากิน เสียงของเขาดังจนทุกคนในร้านหันมามอง ชายสวมสูทหยุดชะงัก เขามองเล็กด้วยสายตาสับสน ทำไมล่ะ เขาถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา เล็กหายใจแรง เขาเดินเข้าไปใกล้และชี้ไปที่จานอาหาร ในนั้นมีบางอย่างที่ไม่ควรกิน เสียงของเขาเครือบเครียด ชายสวมสูทเริ่มไม่พอใจ นี่คือร้านอาหารระดับมิชลิน เธอคิดว่าตัวเองเป็นใคร เล็กไม่ตอบ เขามองไปที่จานอาหารอีกครั้ง แล้วเขาก็เอื้อมมือไปหยิบชิ้นเนื้อที่อยู่ในจาน เขาดึงมันออกมา ทุกคนในร้านตกใจ เพราะสิ่งที่เล็กดึงออกมาไม่ใช่เนื้อสัตว์ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ยังดิ้นได้ มันเป็นหนอนตัวใหญ่สีดำ ชายสวมสูทหน้าเปลี่ยน เขาลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจ นี่มันอะไรกัน เล็กมองเขาด้วยสายตาที่จริงจัง ผมเห็นพวกเขาใส่สิ่งนี้ลงไปในครัว ผมไม่อยากให้คุณกินมันเข้าไป ชายสวมสูทสั่นเทา เขามองไปที่เจ้าของร้านที่กำลังวิ่งมา นี่มันเรื่องอะไร เล็กรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดในอากาศ เขารู้ว่าตัวเองอาจจะเจอปัญหา แต่เขาก็ไม่สามารถนิ่งดูดายได้ ชายสวมสูทหันมาหาเล็ก เธอช่วยฉันไว้ เสียงของเขาอ่อนลง เล็กพยักหน้า เขารู้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่แค่คนรวยธรรมดา แต่เป็นคนที่มีอำนาจมาก เจ้าของร้านเข้ามาใกล้ สายตาเขาเต็มไปด้วยความโกรธ เด็กคนนี้กำลังทำลายธุรกิจฉัน เล็กรู้สึกได้ถึงอันตราย เขามองไปรอบๆ ทุกคนกำลังจ้องมองเขาด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร แต่ชายสวมสูทยืนขึ้น หยุด เสียงของเขาดังและหนักแน่น ทุกคนในร้านหยุดนิ่ง ชายสวมสูทเดินเข้าไปหาเล็ก เธอชื่ออะไร เล็กครับ ชายสวมสูทยิ้ม เล็กฉันชื่อวิศวะ และฉันจะไม่ลืมสิ่งที่เธอทำวันนี้ เล็กรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ถึงสายตาของเจ้าของร้าน ที่ยังจ้องเขาอย่างโกรธเกรี้ยว วิศวะหันไปหาเจ้าของร้าน เรื่องนี้ยังไม่จบ เสียงของเขาดุเดือด เล็กรู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไป แต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนไปในทางไหน อากาศในร้านเริ่มเย็นลง ทุกคนรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น และเล็กก็รู้ว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบง่ายๆวิศวะเดินออกจากร้านพร้อมกับเล็ก เขาไม่สนใจเสียงพึมพำของคนรอบข้าง แสงไฟจากถนนสาดส่องลงมาที่ใบหน้าของเขา ทำให้แลดูเคร่งขรึม เล็ก วิศวะพูดขึ้น เธอรู้ไหมว่าเธอเพิ่งช่วยชีวิตฉัน เล็กมองขึ้นไปที่เขา ผมแค่ทำสิ่งที่ถูกต้องครับ วิศวะยิ้มเล็กน้อย ไม่ใช่ทุกคนที่กล้าทำแบบนั้น โดยเฉพาะกับคนที่ไม่รู้จัก พวกเขาเดินไปเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่หน้าตึกสูงใหญ่ วิศวะชี้ไปที่ตึกนั้น นั่นคือบริษัทของฉัน และฉันอยากให้เธอมาทำงานที่นี่ เล็กตาโต ผม ผมทำงานไม่เป็นครับ วิศวะส่ายหัว ไม่เป็นไร ฉันจะสอนเธอ แต่ก่อนอื่นฉันอยากให้เธอเล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟัง เล็กนิ่งไปชั่วครู่ เขามองลงไปที่เท้าของตัวเอง ผมไม่มีบ้านครับ พ่อแม่เสียไปตั้งแต่ผมยังเด็ก ผมใช้ชีวิตอยู่ตามถนนมาตลอด วิศวะฟังอย่างตั้งใจ แล้ววันนี้เธอไปอยู่ที่ร้านนั้นได้ยังไง เล็กยกไหล่ ผมเห็นคนแปลกหน้าเข้าไปในครัว พวกเขาใส่สิ่งนั้นลงในอาหาร ผมไม่อยากให้ใครต้องกินมันเข้าไป วิศวะพยักหน้า เธอเป็นคนดี และฉันเชื่อว่าเธอจะทำสิ่งดีๆได้อีกมาก เขาชี้ไปที่ตึกอีกครั้ง เริ่มจากพรุ่งนี้ เธอจะได้ทำงานที่นี่ และฉันจะดูแลเธอ เล็กรู้สึกได้ถึงความหวัง แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจ ทำไมคุณถึงไว้ใจผมครับ วิศวะยิ้ม เพราะเธอพิสูจน์ตัวเองแล้ว และฉันเชื่อในสัญชาตญาณของฉัน พวกเขาก้าวเข้าไปในตึก แสงไฟสว่างจ้าทำให้เล็กต้องหรี่ตา เขารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของวิศวะก็ดังขึ้น เขามองไปที่หน้าจอ แล้วสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป เกิดอะไรขึ้นครับ เล็กถาม วิศวะมองมาที่เขา เรื่องที่ร้านอาหาร มันใหญ่กว่าที่เราคิด เล็กรู้สึกได้ถึงความกังวล หมายความว่าไงครับ วิศวะหายใจลึกๆ เจ้าของร้านนั้น เขาเป็นคนที่มีอำนาจมาก และเขาอาจจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้จบง่ายๆ เล็กรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็น แล้วเราต้องทำยังไงครับ วิศวะวางมือบนไหล่ของเขา เราต้องเตรียมตัว เพราะเรื่องนี้ยังไม่จบ และมันอาจจะอันตราย เล็กมองไปที่วิศวะ เขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไป แต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนไปในทางไหน และในขณะนั้น เขารู้สึกได้ถึงลางร้าย ที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้วิศวะพาเล็กขึ้นไปที่ห้องทำงานบนตึก ห้องนั้นกว้างใหญ่และหรูหรา แต่เล็กกลับรู้สึกอึดอัด เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังคอยจ้องมองเขาอยู่ วิศวะเดินไปที่หน้าต่าง เขามองออกไปยังเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสี เล็ก เขาพูดขึ้น ฉันต้องบอกเธอเรื่องหนึ่ง เล็กนิ่งเงียบ เขารู้สึกได้ถึงน้ำเสียงที่เคร่งเครียดของวิศวะ เจ้าของร้านอาหารนั้น เขาไม่ใช่แค่คนธรรมดา เขาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรใต้ดิน ที่ควบคุมธุรกิจผิดกฎหมายหลายอย่างในเมืองนี้ เล็กกลืนน้ำลาย แล้วผมทำอะไรลงไปครับ วิศวะหันมาหาเขา เธอทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่บางครั้งการทำสิ่งที่ถูกต้องก็อาจนำมาซึ่งอันตราย เสียงโทรศัพท์ของวิศวะดังขึ้นอีกครั้ง เขามองไปที่หน้าจอ แล้วสีหน้าของเขาก็ซีดลง เกิดอะไรขึ้นครับ เล็กถาม วิศวะไม่ตอบ เขาเพียงแต่เดินไปที่โต๊ะทำงาน แล้วเปิดคอมพิวเตอร์ ภาพจากกล้องวงจรปิดปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เล็กเห็นกลุ่มชายฉกรรจ์หลายคนกำลังยืนอยู่หน้าตึก พวกเขามาหาผมเหรอครับ เล็กถามด้วยเสียงสั่น วิศวะพยักหน้า พวกเขารู้ว่าเธออยู่ที่นี่ และพวกเขาจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เงียบ เล็กรู้สึกได้ถึงความกลัว แล้วเราต้องทำยังไงครับ วิศวะเดินเข้ามาใกล้ ฉันจะปกป้องเธอ แต่เธอต้องทำตามที่ฉันบอก เล็กพยักหน้า เขารู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น วิศวะเปิดลิ้นชักโต๊ะทำงาน แล้วหยิบปืนออกมา เธอเคยใช้ไหม เล็กส่ายหัว ไม่เคยครับ วิศวะยื่นปืนให้เขา เก็บไว้ เผื่อจำเป็น เล็กรับปืนมาอย่างลังเล เขารู้สึกได้ถึงน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นในมือ ตอนนี้เราต้องออกไปจากที่นี่ วิศวะพูด ฉันมีที่ปลอดภัยให้เราไปอยู่ พวกเขาเดินออกจากห้องทำงาน และเข้าไปในลิฟต์ อากาศในลิฟต์เย็นชื้น เล็กรู้สึกได้ถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้น เมื่อลิฟต์เปิด พวกเขาเห็นชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นกำลังยืนรออยู่ วิศวะดึงเล็กไว้ เตรียมตัว เล็กหายใจแรง เขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไป และเขาอาจจะไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่ในใจของเขา เขารู้ว่าเขาต้องสู้ เพื่อตัวเอง และเพื่อสิ่งที่ถูกต้องวิศวะดึงเล็กเข้าหาตัว แล้วเดินไปทางประตูหลัง ตามฉันมา เขาพูดเสียงแผ่ว เล็กเดินตามอย่างเงียบๆ หัวใจของเขาเต้นแรง เหมือนจะระเบิดออกมาจากอก พวกเขาเดินผ่านทางเดินแคบๆ แสงไฟกระพริบทำให้เห็นทางไม่ชัดเจน เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังสนั่นในความเงียบ เรากำลังไปไหนครับ เล็กถาม วิศวะไม่ตอบ เขาเพียงแต่เดินเร็วขึ้น จนพวกเขามาถึงประตูเหล็ก วิศวะกดรหัสบนแผงควบคุม ประตูเปิดออก เบื้องหลังคือทางหนีไฟที่มืดสนิท ลงไป วิศวะสั่ง เล็กก้าวลงไปบนบันไดโลหะ เสียงก้าวเท้าดังก้องไปทั่ว วิศวะตามลงมา แล้วปิดประตูอย่างเงียบๆ พวกเขาอยู่ข้างบน เราต้องหนีไปทางนี้ พวกเขาเดินลงไปเรื่อยๆ จนมาถึงชั้นใต้ดิน ที่นั่นมีรถสีดำคันหนึ่งจอดอยู่ วิศวะเปิดประตูรถ ขึ้นไป เล็กทำตาม เขารู้สึกได้ถึงความเย็นของเบาะหนัง วิศวะสตาร์ทรถ แล้วขับออกไปอย่างรวดเร็ว รถพุ่งออกจากที่จอด แสงไฟจากถนนสาดส่องเข้ามาในรถ เล็กมองไปที่กระจกหลัง เห็นชายฉกรรจ์หลายคนวิ่งตามมา พวกเขาตามเรามา เล็กพูด วิศวะไม่ตอบ เขาเพียงแต่ขับรถเร็วขึ้น จนรถเลี้ยวเข้าซอยมืด เราปลอดภัยแล้วเหรอครับ เล็กถาม วิศวะส่ายหัว ยัง พวกเขาจะไม่ยอมให้เราหลุดไปง่ายๆรถวิ่งไปเรื่อยๆจนมาถึงท่าเรือเก่า วิศวะจอดรถ แล้วมองไปที่เล็ก เราต้องลงเรือ มันเป็นทางเดียวที่เราจะปลอดภัย เล็กมองไปที่เรือเล็กๆที่จอดอยู่ เขารู้สึกได้ถึงความกลัว แต่เขาก็รู้ว่าไม่มีทางเลือก พวกเขาเดินไปที่เรือ วิศวะช่วยเล็กขึ้นไป แล้วเริ่มสตาร์ทเครื่อง เรือเคลื่อนตัวออกจากท่า คลื่นน้ำกระแทกข้างเรือ เล็กมองไปที่ฝั่ง เห็นชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นมาถึง พวกเขามาแล้วเล็กพูด วิศวะมองไปที่ฝั่ง แล้วเร่งเครื่องเรือ เรือพุ่งออกไปในความมืด แสงไฟจากเมืองค่อยๆจางหายไป เล็กรู้สึกได้ถึงความเย็นของลมทะเล เขามองไปที่วิศวะ เราจะไปไหนครับ วิศวะไม่ตอบทันที เขามองไปที่เส้นขอบฟ้า ฉันมีที่ปลอดภัย ที่พวกเขาไม่สามารถตามเราไปได้ เล็กรู้สึกได้ถึงความโล่งใจ แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ถึงความกังวล แล้วหลังจากนี้ล่ะครับ วิศวะหันมาหาเขา เราต้องสู้ เพื่อให้เรื่องนี้จบ และเพื่อให้เธอปลอดภัย เล็กพยักหน้า เขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไป และเขาอาจจะไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่ในใจของเขา เขารู้ว่าเขาต้องสู้ เพื่อตัวเอง และเพื่อสิ่งที่ถูกต้องเรือแล่นไปในความมืด คลื่นน้ำกระแทกตัวเล็กจนเขารู้สึกเปียกชื้น วิศวะจับพวงมาลัยแน่น สายตาของเขาจดจ่ออยู่ที่ทะเลที่กว้างใหญ่ เล็ก วิศวะพูดขึ้น ฉันต้องบอกเธอเรื่องหนึ่ง เรื่องที่อาจเปลี่ยนทุกอย่าง เล็กมองไปที่เขา อะไรครับ วิศวะหายใจลึกๆ เจ้าของร้านอาหารนั้น เขาไม่ใช่แค่คนผิดกฎหมาย เขาเป็นคนที่ฉันรู้จัก และเขาอาจจะรู้จักเธอด้วย เล็กรู้สึกได้ถึงความสับสน ผมไม่เข้าใจครับ วิศวะมองมาที่เขา พ่อแม่ของเธอ พวกเขาไม่ได้เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ พวกเขาถูกสังหาร เล็กรู้สึกเหมือนโลกหมุนรอบตัว อะไรอะไรนะครับ วิศวะพยักหน้า ฉันรู้เรื่องนี้มานานแล้ว แต่ฉันไม่รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ จนกระทั่งวันนี้ เล็กรู้สึกได้ถึงความโกรธ แล้วทำไมคุณไม่บอกผม วิศวะส่ายหัว ฉันไม่แน่ใจ และฉันไม่อยากให้เธอต้องเสี่ยง แต่ตอนนี้ มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แล้ว เล็กมองไปที่ทะเล เขารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่สะสมมาเนิ่นนาน แล้วผมต้องทำยังไงครับ วิศวะวางมือบนไหล่ของเขา เราต้องหาความจริง และทำให้คนที่ทำเรื่องนี้ได้รับโทษ เรือแล่นไปเรื่อยๆ จนมาถึงเกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง วิศวะจอดเรือ แล้วพาเล็กขึ้นฝั่ง บนเกาะนั้นมีบ้านหลังเล็กๆซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่า วิศวะเปิดประตู แล้วชี้ให้เล็กเข้าไป นี่คือที่ปลอดภัยของเรา วิศวะพูด และที่นี่ เราจะเริ่มต้นใหม่ เล็กเดินเข้าไปในบ้าน เขารู้สึกได้ถึงความอบอุ่น แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ถึงความกังวล แล้วเราต้องทำอะไรต่อครับ วิศวะยิ้ม เราต้องวางแผน และเราต้องเตรียมตัว เพราะเรื่องนี้ยังไม่จบ เล็กพยักหน้า เขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไป และเขาอาจจะไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่ในใจของเขา เขารู้ว่าเขาต้องสู้ เพื่อตัวเอง และเพื่อความจริงที่ถูกซ่อนไว้วิศวะพาเล็กเข้าไปในห้องด้านในของบ้าน บนโต๊ะมีเอกสารมากมายวางเรียงราย ภาพถ่ายแฟ้มข้อมูลและแผนที่ นี่คือทั้งหมดที่ฉันรวบรวมมาได้ วิศวะพูด เกี่ยวกับองค์กรใต้ดิน และคนที่อยู่เบื้องหลัง เล็กมองไปที่เอกสาร เขารู้สึกได้ถึงความหนักหน่วงของข้อมูล แล้วผมเกี่ยวข้องยังไงครับ วิศวะหยิบภาพถ่ายหนึ่งขึ้นมา มันเป็นภาพของครอบครัว พ่อแม่และเด็กชายตัวเล็ก นี่คือครอบครัวของเธอ วิศวะพูด และนี่คือคนที่ทำให้พวกเขาต้องจากไป เล็กมองไปที่ภาพ เขารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่พุ่งขึ้นมา แล้วทำไม ทำไมพวกเขาถึงทำแบบนั้น วิศวะส่ายหัว พ่อแม่ของเธอ พวกเขากำลังสืบเรื่องเกี่ยวกับองค์กรนี้ และพวกเขารู้มากเกินไป เล็กรู้สึกได้ถึงความโกรธ แล้วผมต้องทำยังไง วิศวะมองมาที่เขา เราต้องหาหลักฐาน และทำให้เรื่องนี้เปิดเผย แต่เธอต้องเตรียมตัว เพราะมันจะไม่ใช่เรื่องง่าย เล็กพยักหน้า เขารู้ว่าเขาต้องทำ เพื่อพ่อแม่ และเพื่อความยุติธรรม วิศวะเดินไปที่ตู้ แล้วหยิบกล่องเล็กๆออกมา นี่คือสิ่งที่พ่อแม่ของเธอทิ้งไว้ ฉันเก็บมันไว้ตลอด เล็กเปิดกล่อง ข้างในมีจดหมายและรูปภาพ เขารู้สึกได้ถึงน้ำตาที่กำลังจะไหลออกมา แล้วเราต้องเริ่มยังไงครับ วิศวะยิ้ม เราต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้น และเราต้องระวัง เพราะพวกเขาอาจจะรู้ว่าเราอยู่ที่นี่ เล็กมองไปที่เอกสาร เขารู้สึกได้ถึงความมุ่งมั่น ผมพร้อมแล้วครับ วิศวะพยักหน้า ดี เพราะเรามีเวลาน้อย และเราต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ทั้งสองเริ่มทำงาน พวกเขาตรวจสอบเอกสาร และวางแผนขั้นต่อไป แต่แล้วเสียงระเบิดก็ดังขึ้น ทำให้ทั้งสองสะดุ้ง เกิดอะไรขึ้น เล็กถาม วิศวะมองไปที่หน้าต่าง พวกเขามาแล้ว เราต้องออกไปจากที่นี่ เล็กหยิบเอกสารสำคัญ แล้ววิ่งตามวิศวะออกจากบ้าน พวกเขาเห็นกลุ่มชายฉกรรจ์กำลังวิ่งเข้ามา ตามฉันมา วิศวะตะโกน ทั้งสองวิ่งเข้าไปในป่า เสียงยิงปืนดังขึ้น เล็กรู้สึกได้ถึงความกลัว แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องสู้ เพื่อความจริง และเพื่อครอบครัวของเขา วิศวะดึงเขาไว้ เราต้องแยกกัน เพื่อให้เธอปลอดภัย เล็กส่ายหัว ไม่ครับ ผมจะไม่ทิ้งคุณ วิศวะยิ้ม เธอต้องไป เพื่อให้เรื่องนี้จบ ฉันจะดูแลพวกเขา เล็กรู้สึกได้ถึงน้ำตา แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องทำตาม วิศวะยื่นเอกสารให้เขา ไปที่ที่ปลอดภัย และทำให้เรื่องนี้เปิดเผย เล็กพยักหน้า แล้ววิ่งเข้าไปในความมืด เขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไป และเขาอาจจะไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่ในใจของเขา เขารู้ว่าเขาต้องสู้ เพื่อตัวเอง และเพื่อความจริงที่ถูกซ่อนไว้เล็กวิ่งเข้าไปในความมืดของป่า เสียงยิงปืนและเสียงตะโกนค่อยๆจางหายไป เขารู้สึกได้ถึงน้ำตาที่ไหลลงแก้ม แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องทำตามคำสั่งของวิศวะ เขาหยุดอยู่ที่โขดหินใหญ่ แล้วมองไปที่เอกสารในมือ มันคือความหวังเดียวที่เหลืออยู่ เล็กเปิดเอกสาร และเห็นที่อยู่ของสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง วิศวะวางแผนไว้แล้ว ให้เขาไปที่นั่นเพื่อเปิดเผยความจริง เขารวบรวมความกล้า แล้วเดินต่อไป เมื่อถึงชายฝั่ง เขาเห็นเรือเล็กๆจอดอยู่ เล็กขึ้นเรือ แล้วเริ่มต้นการเดินทางอีกครั้ง หลายชั่วโมงต่อมา เล็กมาถึงเมืองใหญ่ เขาหาสถานีโทรทัศน์ และเดินเข้าไปด้วยความมุ่งมั่น ผมมีเรื่องสำคัญต้องบอก เล็กพูดกับพนักงานต้อนรับ ไม่นาน เขาถูกพาไปพบกับผู้สื่อข่าว เล็กเล่าเรื่องทั้งหมด เกี่ยวกับพ่อแม่ของเขา เกี่ยวกับองค์กรใต้ดิน และเกี่ยวกับวิศวะ ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่ว คนทั้งเมืองเริ่มตื่นตัว และตำรวจก็เริ่มลงมือสอบสวน หลายวันต่อมา เล็กได้ยินข่าวว่าเจ้าของร้านอาหารถูกจับกุม และองค์กรใต้ดินกำลังถูกกวาดล้าง แต่เขาก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของวิศวะ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีคนมาหาเขาที่บ้านพักชั่วคราว เล็ก เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น เล็กหันไป และเห็นวิศวะยืนอยู่ คุณปลอดภัยแล้ว เล็กวิ่งเข้าไปกอดเขา วิศวะยิ้ม ใช่ และเรื่องนี้ก็จบแล้ว เล็กรู้สึกได้ถึงความโล่งใจ แล้วเราต้องทำอะไรต่อครับ วิศวะมองมาที่เขา เธอทำดีแล้ว และตอนนี้ เธอมีชีวิตใหม่ที่รออยู่ เล็กพยักหน้า เขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไป แต่เขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ วิศวะยื่นมือให้เขา มาเถอะ เรามีเรื่องราวอีกมากที่ต้องสร้าง เล็กจับมือวิศวะ แล้วเดินออกไปด้วยกัน เขารู้ว่าแม้ความเจ็บปวดอาจจะยังคงอยู่ แต่เขาก็พบแล้วว่าความจริงและความยุติธรรม สามารถชนะได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ของเด็กชายที่เคยไม่มีบ้าน แต่ตอนนี้ เขาพบแล้วว่า บ้านคือที่ที่หัวใจของเขาอยู่